ปีที่แล้วผมทำเกี่ยวกับคลิป แล้วก็ เป็นคลิปคล้ายๆกับการบรรยายเนาะซึ่งหลายๆท่านอาจจะยังไม่เห็นภาพนะวันนี้ก็เลยเตรียมนะครับ iPad มาแล้วก็เดี๋ยวจะเขียนให้ดูทีละส่วนเลยนะครับ ว่าพินัยกรรมฉบับทำเองเขียนเองทั้งฉบับทำอย่างไรนะครับ ก็ จะเริ่มต้นนะครับโดยการมาทบทวนกฎหมายด้วยกันดีไหมครับ เดี๋ยวเรามาทบทวน กฎหมายแพ่งและพาณิชย์ก่อน พินัยกรรมฉบับเขียนเองทั้งฉบับอยู่ในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1657 นะครับ 1657 เนาะ 1657 กล่าวว่าพินัยกรรมนั้นจะทำเป็นเอกสารเขียนเองทั้งฉบับก็ได้ กล่าวคือผู้ทำพินัยกรรมต้องเขียนด้วยมือตนเอง ซึ่งข้อความทั้งหมด วันเดือนปี และลายมือชื่อของตน นะครับ หมายความว่า ตัวผู้ทำพินัยกรรมนะครับ ผู้ทำพินัยกรรมเนาะต้องเขียนด้วยมือตนเองนะครับซึ่งข้อความทั้งหมด วันเดือนปีและลายมือชื่อของตน ซึ่งหมายความว่าไม่ต้องมีพยานนะเขียนคนเดียวได้เลยนะครับ ไม่ต้องมีพยาน แล้วก็จะพูดถึงการขูดลบ ตกเติมหรือแก้ไขการเปลี่ยนแปลงหรือแก้ไขเปลี่ยนแปลงอย่างอื่นซึ่งพินัยกรรมนั้นย่อมไม่สมบูรณ์เว้นแต่ผู้ทำพินัยกรรมจะทำด้วยมือตนเองและลงลายมือชื่อกำกับไว้นะครับบทบัญญัติแห่งมาตรา 9 นะครับของประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์หมายถึงการ ประทับลายนิ้วมือใช่ไหมครับ ใช่ไหมการประทับลายนิ้วมือนะครับ มิใช้บังคับแก่พินัยกรรม นี่มาตรา 9 บอกว่า เมื่อมีกิจการอื่นใดซึ่งกฎหมายบังคับให้ทำเป็นหนังสือบุคคลนั้นต้องทำหนังสือไม่จำเป็นต้องเขียนเองแต่หนังสือนั้นต้องลงด้วยลายมือชื่อของบุคคลนั้น ซึ่งพินัยกรรมเขียนเองทั้งฉบับ ไม่ได้ใช้มาตรานี้ เราต้องเขียนเองนะครับ พิมพ์นิ้วมือเห็นไหมครับ ลายพิมพ์นิ้วมือ ลายพิมพ์นิ้วมือแกงใดตราประทับหรือเครื่องหมายอื่น ทำลงในเอกสารแทนการลงลายมือชื่อหากมีพยานลงลายมือชื่อรับรองไว้2คนแล้วให้ถือว่าเสมือนกับลงลายมือชื่อ นะครับ เดี๋ยวนะแกงใดนะครับแกงใดมันจะเป็นหน้าตาอย่างนี้ครับมันจะเป็นการเอาปากกามาขีด ขีดเส้นขีดกากบาทแบบนี้นะครับคือแกงใดเนาะ ลายมือชื่อแล้วก็รู้ก็เอานิ้วโป้งไปประทับนะครับ ตาประทับก็เป็นสแตมป์เนาะ ซึ่ง ห้ามเอามาตราที่ 9 มาใช้หมายความว่าเราต้องเขียนเองนะครับสมชื่อมันนะสมชื่อมันนะครับ ก่อนอื่นที่จะเขียนพินัยกรรม ผมอยากที่จะมาทบทวนนะครับ เกี่ยวกับสิ่งที่ต้องเตรียมก่อน เพื่อท่านจะได้เตรียม แล้วก็จะได้เอามาเขียนครั้งเดียวเลยนะครับ อย่างแรกนะครับ ชื่อนามสกุลเลขประชาชนที่อยู่เนาะอันนี้ก็ต้องมีอยู่แล้วนะครับ ใช้ในการเริ่มต้นในการเขียนพินัยกรรม ต่อไปนะครับ 2 ก็คือทรัพย์สินครับ ทรัพย์สินมีอะไรบ้าง ถ้าเป็นอสังหาริมทรัพย์นะครับ ท่านต้องมีโฉนดเนาะ มีเลขโฉนด มีรายละเอียดของโฉนดเนาะ บัญชีธนาคารนะครับ เลขบัญชีชื่อธนาคารนะครับ ชื่อเจ้าของบัญชีด้วยเนาะ รถยนต์นะครับรถยนต์ยี่ห้ออะไรนะครับ ระบุให้ชัดเจนรุ่นทะเบียนอะไร แล้วก็การลงทุนต่างๆครับ หุ้นพันธบัตรกองทุนรวมนะครับ แล้วก็ทรัพย์สินส่วนตัวนะครับ ท่านเตรียมตรงนี้ให้เรียบร้อย หลังจากนั้นผู้รับมรดกเป็นใครบ้างเนาะ ต้องมีชื่อนามสกุลของผู้รับมรดก เลขประจำตัวประชาชนนะครับ เพื่อที่จะแบบสืบหาง่ายเนาะ มันมีเคสที่แบบเขียนชื่อแล้วเราไปเอาชื่อไปค้นหาตัวเขาไม่เจออย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็สัมพันธ์อะไรกับผู้ทำพินัยกรรม ระบุลงไปด้วย แล้วก็ผู้จัดการมรดกนะ อันนี้ต้องมีเลยนะครับ ข้อมูลของผู้จัดการมรดก ในส่วนของชื่อนามสกุลนะครับ เลขประชาชนแล้วก็นี่ที่อยู่เหมือนกันนะครับหนี้สินผมอยากจะให้ระบุด้วยเนาะเพื่อที่จะสามารถไปดำเนินการนะครับชำระหนี้สินจากกองมรดกได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับหลายท่านไม่ได้ระบุไว้ ซึ่งผมอยากจะให้ระบุมันเป็นการทรัพย์สินที่เหลือครับ เพราะว่าเนี่ยครับข้อ2เนี่ยในการเขียนท่านจะเขียนในขณะที่ท่านเขียนใช่ไหมฮะอาจจะมีทรัพย์สินอื่นใดนอกจากนี้ด้วย ซึ่งนี่ต้องเขียนแจกแจงทรัพย์สินที่ไม่ได้ระบุไว้ครับ ส่วนใหญ่แล้วผมจะเขียนให้ลูกความผมว่าทรัพย์สินที่ไม่ได้ระบุไว้ในพินัยกรรมนี้นะครับข้าพเจ้าขอยกให้นะครับ 1 2 3 แบบนี้นะครับ เขียนไว้เลย เพื่อที่จะไม่ให้มีปัญหาในอนาคต ไม่ให้มีทรัพย์ที่มันอยู่นอกพินัยกรรมนะครับ เพราะว่าถ้าทรัพย์อยู่นอกพินัยกรรม มันจะเกิดเหตุการณ์ที่เรียกว่ามันต้องใช้กฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาจับนะครับ ต่อไปเรามาเริ่มเขียนกัน ผมจะเตรียม checklist ไว้อย่างนี้ข้างๆนะครับ แล้วก็เราก็จะมาเขียนกัน ว่าจะต้องเขียนอะไรบ้างนะครับ ผมจะเขียนใน iPad เลยเนาะ ก็ลายมือไม่สวยอย่าว่ากันนะนะครับ ลายมือไม่สวยอย่าว่ากัน เดี๋ยวผมจะเริ่มเขียนทีละส่วนดีไหมครับแล้วก็จะได้อธิบายให้กับพวกท่านไปทีละส่วนนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ อ๋อ ลืมบอกไปเอกสารตัวนี้นะครับท่านสามารถมาขอได้นะครับเดี๋ยวผมจะให้ที่อยู่ติดต่อไว้เป็นเดี๋ยวผมจะให้ไลน์ติดต่อไว้ดีไหมท่านทักเข้ามาในไลน์หรือโทรศัพท์เข้ามาที่สำนักงานนะครับ เดี๋ยวผมจะส่งตัวนี้ให้ถ้าท่านที่สนใจนะครับ นี่เรามาดูในส่วนนี้เนาะ ว่า นี่คือกระดาษที่ผมจะเตรียมมาเขียนพินัยกรรมนะครับ อันนี้จะเป็นพินัยกรรมฉบับ สมมุติเนาะยังไม่ได้เป็นพินัยกรรมจริงๆนะครับ ผมก็จะชอบใช้ปากกาสีน้ำเงินนะมันจะได้ดูชัดนะครับว่าไม่ใช่การทำสำเนาเนาะ ท่านต้องขึ้นต้นด้วยคำว่าพินัยกรรมครับมีหลายคนทำพินัยกรรมแต่ไม่ได้เขียนคำว่าพินัยกรรมนะ นี่เลยครับพินัยกรรมนะครับ แล้วก็ อย่าลืมนะครับวันที่เนาะ6 มกราคมนะครับ หลังจากเขียนพินัยกรรมแล้วนะครับเขียนที่ไม่ต้องมีก็ได้มีหรือไม่มีก็ได้เนาะ ในกฎหมายบอกว่ามีหรือไม่มีก็ได้ในกฎหมายไม่ได้ระบุนะครับดังนั้นผมจะไม่เขียน แล้วก็ส่วนใหญ่แล้วก็จะบอกว่า นี่เป็นพินัยกรรมฉบับสุดท้ายนะครับ ท่านเขียนตามผมได้เลยเนาะ นะครับ แล้วก็เขียนชื่อนามสกุลได้เลยนะครับ ก็สมมติเลยนะ ผมใช้ชื่อนี้ตลอดนะครับนายชอบนะครับ นามสกุลยุติธรรม นะครับ บัตรประชาชนนะครับ แล้วก็แนบไว้กับตัวพินัยกรรมเลยก็ได้นะครับ นะครับ แล้วก็ที่อยู่นะครับ เอาเป็นที่อยู่สำนักงานผมดีไหม ที่อยู่นะครับ นี่อยู่เลขที่นะ191ถนน ห้วยแก้ว ตำบลสุเทพ อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ นะครับนี่ก็เป็นที่อยู่เนาะ หลังจากนั้นครับก็ระบุว่าให้พินัยกรรมก่อนหน้านี้เป็นโมฆะ ไม่ระบุก็ได้ เพราะว่าถึงไม่ระบุนะครับมันก็เป็นโมฆะอยู่แล้วเนาะ แต่ผมจะให้ระบุไปเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ เขียน ว่าจะยกทรัพย์อะไรให้ใครนะครับ ใช้คำว่ายกให้นะครับในกฎหมายใช้คำว่ายกให้นะครับ ย่อหน้ามานิดหนึ่ง ข้าพเจ้า ขอ ยก เขียนข้อได้ด้วยก่อนนะข้อ1ข้าพเจ้าขอยก นะครับบ้าน พร้อมที่ดิน โฉนดเลขที่นะครับ1 2 3 4 5นะ ตำบล สุเทพ อำเภอ เมือง จังหวัด เชียงใหม่ ให้นะครับ นางสาว ชมนะครับ ยุติธรรม บุตรสาวของข้าพเจ้า นะครับ อันนี้คือทรัพย์ถ้าท่านอยากจะให้หลายๆคนท่านก็เขียนชื่อลงมาเลยนะครับ แล้วก็ถ้าเขียนชื่อบุคคลใดครั้งแรกต้องเขียนรายละเอียดให้ครบนะครับ บัตรประชาชนนะครับ หมายเลข นะครับ เอาชนหมายเลข ที่อยู่เลขที่ นะครับ แล้วก็ ทรัพย์ต่างๆท่านก็ไล่เรียงมาเลยนะครับ นะผมจะใส่ เลข2นะครับ ข้าพเจ้าขอยก เงินสด ในบัญชี ธนาคารนะครับ กรุงเทพ อุ้ยมันไม่มีเครื่องหมายนี้ สาขา ห้วยแก้ว นะครับ เลขบัญชี นะครับ นะเลขบัญชี ชื่อบัญชี นายชอบ ยุติธรรม ให้ นางนะครับเชย ยุติธรรม ภรรยาของข้าพเจ้านะครับ บัตรประชาชนหมายเลขอันนี้ครั้งแรกต้องใส่นะ ที่อยู่เลขที่นะครับ ใส่ตามบัตรประชาชนหรือตามทะเบียนบ้านได้เลยนะครับ อำเภอเมือง จังหวัด เชียงใหม่ นะครับ ต่อไปนะท่านจะใส่ข้อหรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ ผมก็จะเขียนเป็นข้อ3 ใส่จะเป็นข้อ3นะครับ ตั้งผู้จัดการมรดกครับผมจะตั้งให้ลูกสาวคนนี้เป็นผู้จัดการมรดกนะครับ ข้าพเจ้า ขอตั้งตรงนี้ไม่ต้องใส่รายละเอียดเพิ่มเติมละแค่ใส่ชื่อนะครับ นางสาว ชมนะครับสอาวสาว ชม ยุติธรรม นะครับ เป็น ผู้จัดการ มันไม่พอ เป็น ผู้ จัดการมรดก ของ ข้าพเจ้า นะครับ ตรงนี้เขียนแค่นี้ก็เพียงพอแล้วนะครับ ต่อไปข้อที่ 4 ข้อที่ 4 ผมอยากจะให้เขียนนะครับ เพราะว่าหากท่าน ไม่เขียนจะมีปัญหาในภายหลังนะครับ ข้าพระเจ้า ขอ ยก ทรัพย์สินที่เหลือ ในกองมรดกของข้าพเจ้า นอกจากพินัยกรรมนี้ ที่เป็นกรรมสิทธิ์ของข้าพเจ้า ท่านเขียนตามผมไปเลยเนาะ ถ้าไม่ทันก็หยุดนะครับเขียนใหม่เลยนะฮะเขียนตามหยุดแล้วก็เริ่มใหม่นะครับ ก่อน หรือ ขณะ ถึงความตาย ของข้าพเจ้า ให้แก่ นางสาว ชม ยุติธรรม และ นางเชย ยุติธรรม คนละ กึ่งหนึ่ง นะครับ เท่าเท่ากัน คือท่านจะเขียนยังไงก็ได้เนาะแต่ผมยกตัวอย่างนะครับว่า จะยกให้เท่าเท่ากันแบบนี้นะครับ ต่อไปนะครับ ใส่วันที่เนาะซึ่งผมใส่ไปแล้วข้างบนนะครับถ้าใส่แล้วก็ไม่ต้องใส่อีก หรือบางท่านก็จะเขียนสถานที่อันนี้เขียนก็ได้นะครับ แล้วก็ท่านก็ลงชื่อได้เลยครับ ลงชื่อ ชอบยุติธรรมนะครับ ผู้ทำพินัยกรรม ก็ ถือว่าเสร็จสมบูรณ์นะครับ แต่หลายท่าน จะให้มี คำสั่งเสียใช่ไหมคำสั่งเสียบางคนก็บอกการจัดการศพ ซึ่งผมกังวลว่าหากท่านเขียนในนี้ แล้ว ลูกหลานเนาะคนที่มาจัดการศพของท่านนะครับยังไม่ได้เปิดพินัยกรรม เขาอาจจะจัดการไปก่อนแล้วดังนั้นคำจัดการศพท่านอาจจะใส่ไว้ในเอกสารอื่นหรือจะเป็นการสั่งเสียอย่างอื่นนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นพินัยกรรมฉบับเขียนเองทั้งฉบับ ก็ ยังไงหากมีคำถามอะไรเนาะก็เหมือนเดิมครับสามารถสอบถามเข้ามาได้นะครับที่เบอร์โทรที่ให้ไว้เนาะแล้วก็ถ้าอยากได้ตัว checklist ตัวนี้นะครับ checklist ตัวนี้นะครับก็ ไลน์หรือโทรเข้ามาขอได้ที่สำนักงานนะครับเดี๋ยวผมจะจัดการส่งให้นะครับผมสำหรับวันนี้มีแค่นี้ครับสวัสดีครับ